จบนะครับผม <laughs> อ่ะต่อเลยครับผม
หนูเอา
เนี่ยไม่ได้อะไรอ่ะน่ากินอ่ะ หมูไก่
เอาอะไรดีกว่า
เอาอะไรดีบะหมี่แห้ง
อ่ะเธอส่งมาเลย เออเธอคันหนูขอกินแบบอันนี้อยากเปลี่ยนเมนู
อ่า
เอาเอาแบบเนี้ยค่ะ
มีขาวไก่หมู
ธรรมดา มีอะไรพิเศษเหรอ
พิเศษครับ
หน่อยธรรมดา
ธรรมดาเนาะ เอาไก่หรือหมูครับ
ถ้าไก่หมู เอาเป็น เป็นไก่
เป็นไก่เนาะครับผม
มีเส้นอะไรบ้างคะ
เส้น อ๋อ ผมนึกว่าเอาเส้นหมี่ผมจุ่ม
อ่ะเอาเส้นหมี่ก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อครับผม มีเส้นเล็กเส้นหมี่บาม่าบะหมี่วุ้นเส้นเส้นประยุทธ์ครับผม
เฮ้ย เป็นไง
เส้นใหญ่เส้นใหญ่ครับผม
พ่อหาเล่นอะไรเนี่ย
<laughs> อย่าลืมไปเยี่ยมกันมั่งนะ <laughs> งั้นไม่รักกันจริงครับผม ไก่นะสาวสวย เอาไก่ไก่หรือไก่อย่างเดียวครับผม
ไก่ไก่ค่ะ
ถ้าไก่ไก่จะได้ไก่สองน่องห้าสิบบาทครับผม
ไก่ค่ะไก่
ไก่อย่างเดียวไก่เดียวเนาะ
ค่ะ
ครับผม
มานะ
อ้าว
หนูต้องบอกป้าอูก่อนไม่ใช่วิ่งออกมาอย่างนี้ป้าอูให้ออกแต่เดี๋ยวป้าอูพาออกหนูออกคนเดียวไม่ได้ ไปแล้วเขาถึงบอก
ต่อเลยครับสาวสวย
เศร้ามาก
กินอะไร
เมื่อวานมารีบอกลุงว่าหนูขอช้อนกับใส่น้ำตาล
กินอะไรพี่อ่ะ
อ๋อหนูเอาเดี๋ยวก่อนทำให้น้ำก่อนเอาเส้นหมี่ค่ะ
มี
เส้นหมี่
มีอะไรกลัวเพื่อนครับผมประเภทเส้น
เออเส้นหมี่ไก่ฉีกค่ะแต่ว่าแยกน้ำนะคะ
ไก่ฉีก แยกน้ำใส่
นะคะใส่ถุงค่ะ
นี่ใส่นี่ใส่ถ้วยนั่นใส่ถุง
อ่ะอันนี้ใส่ถุงไปเลย
ใส่ถุงเลยนะ
หรือยังไงดีวะมี เอาอันนี้ใส่ถ้วยก็ได้ค่ะแล้วก็แยกน้ำใส่ถุง
ครับผม ได้ครับ
มันจะได้กินสะดวกสะดวก วันนั้นลืมแยกน้ำให้มันไอ้น้ำอ่ะมันกินอืดเลยอะสงสารเนาะ
อย่าลืมเข้าไปดูนะ ในเพจและ YouTube
มีเพจด้วยเหรอ
ครับ
มีหนูเห็นแล้ว
ลุงโอ้โห
เห็นเห็นแล้วใช่ไหม
วันนั้น วันนั้นน่ะ เอ่อไลฟ์สด
จริงเหรอ
เออ
ชื่ออะไรคะ
ตามชื่อร้านครับผม
นี่ชื่อเนี้ยเลยเนี่ยชื่อร้านเลยอ่ะ
ในใน YouTube ก็ตามชื่อร้านครับผม
จริงเหรอลุงลง YouTube ด้วยอะ
ครับมีครับผม
ปังไม่ไหว ปังไปอีก
สาธุให้ดังเหอะอยากดังครับผม
มันมันต้องเร่งเสียงไงลุงมันก็จะดัง
ฮะ
ต้องเปิดเสียงดังๆใช่
อ๋อต้องเปิดเสียงดัง
ก็ดังเลยดังปุ๊บอะ ไม่มีเสียงหรอกลุง
<laughs>
ต้อง เสียเวลายิบไก่ไปไปโดดด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับผม อยากขายครับผม
ขนมเท่าไหร่คะ
สามสิบยังแจ๋วครับผม
แจ๋วมากไหม
แจ๋วครับผม
ไม่เป็นไร
หนูเอาบะหมี่ แห้งลูกชิ้นค่ะ
ได้ครับ วันนี้มีถั่วครับผม
ไม่ค่ะ
ครับ ต้องออกไปซื้อเองเมื่อเช้านี้โมโหคนส่ง
โมโห
ครับผม ขอบคุณครับแม่สาวสวย
ใช่ไหมที่ใส่ถุง ลุงเขาเอาเนื้อเก็บไว้เอากระดูกให้เรา
ครับผม
ใช่ถูกต้อง
ใส่ถุงมือมันลื่นไม่ถนัดครับผม
น้ำมีกี่เลือดก่อน
หนูปรุงแค่นี้เองนะพริกกับน้ำตาลเหรอ พริกกับน้ำส้ม พอ
เขาไม่ชอบกินเปรี้ยว
เขาไม่ชอบเผ็ดหรอกชอบกินเปรี้ยว ว่าหนูกินก๋วยเตี๋ยว อืม ใส่ใส่น้ำส้มไปห้าช้อนด้วย เป็นคนเปรี้ยว หนูชอบกินเปรี้ยวเลย
เหมือนแม่พี่แต่แม่ไม่กินเปรี้ยวเผ็ด
แม่หนูกินเปรี้ยวเผ็ดเหมือนแม่
แต่แบบโป๊
ปรุงไหมถ้าไม่ปรุงผมจะให้เครื่องปรุง
ปรุงก็ได้ค่ะ
ปรุงเนาะครับผม ต่อด้วยครับ
พอหนูเอาบะหมี่
ไม่ปรุงนะ
บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้ง
ลูกชิ้น
ครับผม
ใส่แต่เอ่อคะน้าค่ะ
ครับผม
นิดนึงก้อนเดียวนะคะ
ครับผม
พี่ปรุงให้น้ำเลยเหรอ
เอ้ยไม่หมายถึงใส่เครื่องปรุง
อ๋อเมื่อกี้เขาถามว่า
เข้าใจผิดใช่ไหม
จะปรุงเองหรือขอเครื่องปรุงพี่บอกปรุง
ขอเครื่อง
หนูได้ยินว่า เออลุงเขาดูไม่ให้เครื่องปรุงพี่อาร์ม
ครับ
โอเคเผ็ดไหม
ไม่เป็นไรให้เครื่องปรุงไปปรุงได้ครับผม
เราพูดเหลือพูดกันปะ
ใช่พี่พูดอย่างนั้นจริงๆใช่ไม่ใช่หนูลุงได้ยินคนเดียว
หรอ สมองกลับแล้ว หยุดค่ะอะไร
แสดงว่ายังจำได้อยู่เนาะ
ไม่ใช่ว่าไม่อย่างเงี้ยต้องเตือนลุงตลอดอย่างเงี้ยแบบเขาเกือบจะหยิบใส่หลายรอบแล้วไงเออเราต้องหยุด
เป็นประจำความเคยชินครับผม
เราต้องหยุดให้ทันไง
หยุดไม่ทันเสร็จเสร็จครับผม
เออ ต้อง acting แรงๆลุงจะได้แบบ
ครับผมใช่ผมชอบเอ้ยเอ้ย อย่างนี้ครับผม
โดนต้อง ต้องไม่เลือกค่ะ
หึเปล่าผมจะใส่นี่นี่
ขอต่อแล้วค่ะ
ไอ้นี่ผมหายไปไหนไม่รู้
อะไรคะ
ที่หนีบไอ้นี่ผม
เห็นไหมลุงมาขายดีอัมพวาด้วย
ครับผมเสาร์อาทิตย์อยู่ที่อัมพวาครับผม แต่ใครไปซื้อต้องเต้นก่อน
ว้า
ครับ
ไม่ซื้อแล้ว
เอาไม่ซื้อแล้ว
นิดเดียวนะคะ โอเคค่ะพอค่ะ
ครับผม ไม่เต้นก็ไม่เป็นไรครับผม
เขาขายใช่ไหมคะ
ครับผม ไก่นะจ๊ะ
ลูกชิ้นค่ะ
ลูกชิ้นลูกชิ้นเฮ้ยไม่ใช่ฉีกไหม
เอาแต่ลูกชิ้นนะคะ
เอาแต่ลูกชิ้นอย่างเดียว
ใช่จ้ะ
ครับผม
เลยเครียด เลยกินกะเหล่า